คดีดังที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลก โลกของเรามีคดีปริศนามากมาย แต่มีบางคดีที่ทรงอิทธิพล จนสามารถเปลี่ยนทิศทางประวัติศาสตร์ได้ตลอดกาล วันนี้นักสืบข้ามเวลา จะพาคุณไปรู้จักกับ 5 คดีดังที่ส่งผลต่อโลกอย่างมหาศาล 1. คดีลอบสังหาร ฟรานซ์ เฟอร์ดินานด์ จุดเริ่มต้นสงครามโลกครั้งที่ 1 คดีนี้เกิดขึ้นในวันที่ 28 มิถุนายน 1914 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมกุฎราชกุมารแห่งจักรวรรดิออสเตรีย ฮังการี ถูกลอบสังหารโดย กาเบรียโล ปรินซิป นักชาตินิยมเซอร์เบีย ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ จุดชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 1914 หา 1918 นำไปสู่การล่มสลายของจักรวรรดิหลายแห่ง เช่น ออสเตรียฮังการี และจักรวรรดิออตโตมัน 2. คดี Watergate โค่นล้มประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา คดีนี้เกิดขึ้นใน 1972 ถึง 1974 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีมงานของริชาร์ด นิกสัน ถูกจับได้ว่าลอบดักฟังพรรคตรงข้ามที่โรงแรม Watergate ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นำไปสู่การลาออกของประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน เป็นคนแรกและคนเดียวที่ลาออกจากตำแหน่ง ทำให้ประชาชนสหรัฐอเมริกาสูญเสียศรัทธาต่อรัฐบาล 3. คดี JackTheRipper ฆาตกรปริศนาแห่งลอนดอน คดีนี้เกิดขึ้นในปี 1888 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฆาตกรต่อเนื่องลึกลับที่สังหารหญิงขายบริการในลอนดอนอย่างโหดเหี้ยม ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของศาสตร์นิติเวชสมัยใหม่ สร้างความหวาดกลัวไปทั่ว และยังคงเป็นหนึ่งในคดีปริศนาที่ยังไม่มีใครไขได้จนถึงปัจจุบัน 4. คดีลอบสังหาร จอห์น เอฟ เคนเนดี ทฤษฎีสมคบคิดที่ไม่สิ้นสุด คดีนี้เกิดขึ้นในวันที่ 22 พฤศจิกายน 1963 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาถูกยิงเสียชีวิตขณะนั่งรถในเมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ จุดชนวนให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดมากมายว่าอาจมีผู้อยู่เบื้องหลัง เช่น CIA มาเฟีย หรือรัสเซีย เปลี่ยนแนวทางการเมืองของสหรัฐอเมริกา และสร้างความไม่ไว้วางใจต่อรัฐบาล 5. คดีโรสเวลล์ ความลับของ UFO และเอเลี่ยน คดีนี้เกิดขึ้นในปี 1947 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีรายงานว่าจานบินตกที่เมืองโรสเวลล์ รัฐนิวเม็กซิโก และรัฐบาลสหรัฐอเมริกา รีบปกปิดข้อมูล ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ เป็นจุดเริ่มต้นของทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับเอเลี่ยน และโครงการแอเรีย 51 ทำให้ผู้คนทั่วโลกสงสัยว่าเอเลี่ยนมีอยู่จริงหรือไม่ คดีเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องอาชญากรรมทั่วไป แต่เป็นจุดเปลี่ยนของโลกที่ส่งผลต่อการเมืองสงคราม และแม้แต่แนวคิดของมนุษยชาติ แล้วคุณล่ะ คิดว่าคดีไหนสำคัญที่สุด หรือมีคดีไหนที่คุณอยากให้เราขุดคุยเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันได้เลย กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม นักสืบข้ามเวลา เพื่อไม่พลาดทุกคดีปริศนา และเรื่องราวลึกลับ